สืบสวนจังหวัดสระแก้วกับเจ้าหน้าที่ตำรวจกลุ่มงานสนับสนุนบกปอท หรือปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเนี่ย ได้รับเรื่องร้องเรียนว่า มีการโฆษณาชักชวนให้มีการเล่นการพนัน ในพื้นที่อาคารนี้ จึงขออำนาจศาล ในการขอหมายค้น เข้าค้นตามหมายค้นนี้ โดยมีผู้กองเนี่ยเป็นหัวหน้าชุด ติดต่อญาติหรือใครๆเพื่อทำเรื่องประกันตัวได้
ว่าตอนมีโควิดรอบแรกก็ออกมา เข้ามา
ในหนังสือเดินทางน้องเขากลับเข้ามาเดือนกุมภาพันธ์ปีที่แล้ว ถูกไหมที่พี่ดูก็คือพอเกิดโควิดหนูก็กลับมาอยู่ฝั่งนี้แล้วก็ยังไม่ได้ข้ามมาอีกเลย ของน้องผู้หญิง ของหนูทำโฆษณาชักชวนให้กับเว็บไหน โจ๊กเกอร์ไทยแลนด์ก็เหมือนกับน้องผู้หญิงนี่นะ ส่วนรายได้ที่ได้เนี่ยเท่ากันไหม
คนไทย
ก็คือไม่ได้มีใครที่เป็นหัวหน้าแล้วได้ เงินมากกว่า เท่ากันนะของหนูเนี่ยต้องทำคอนเทนต์วันละกี่ คอน หนึ่งก็คือหนึ่งอย่างต่ำ มีวันไหนฮอตฮอตทำสองสามอะไรอย่างนี้ไหม ก็คือยืนพื้นเขาสั่งหนึ่งก็หนึ่ง
ทำให้หนึ่ง
โอเคก็คือรายได้หนูก็เดือนละสองหมื่นเท่าเพื่อนโอเคทำมานานหรือยังจ๊ะ
หนู สักพักแล้วค่ะ
สักพักประมาณหกเดือนถึงไหม
คือมาพร้อมกันเลยค่ะ
ก็พฤศจิกานะ
แล้วก็เขียนคล้ายๆอะไร
อ๋อก็คือก็คือดูของคนอื่นเขาว่าแนวนี้สวยดีก็โอเค อ่าน้อง คนสุดท้ายของหนูเนี่ยทำโฆษณาชักชวนให้มีการเล่นการพนันเนี่ย ของเว็บไหน
โจ๊กเกอร์ไทยแลนด์
โจ๊กเกอร์ไทยแลนด์ก็คือสามคนนี้เป็นโจ๊กเกอร์คนนี้เป็น Slot เอ็ก โอ แล้วจริงๆแล้วคนที่ดูแล Slot เอ็ก โอ กับโจ๊กเกอร์ไทยแลนด์เขาคนเดียวกันไหมทีมเดียวกันไหมเวลาหนูได้เงินน่ะหนูได้เงินจากคนที่โอน
คนเดียวกันป่ะ
อ๋อก็คือเจ้าของเดียวกันนะโอเค ของหนูได้เงินเดือนเท่าไหร่
สองหมื่นค่ะ
สองหมื่นโดยโอนเข้ามาช่วงวันที่
สิ้นเดือน
สิ้นเดือนหรือวันที่หนึ่งเหมือนเพื่อนนะ
เหมือนกัน
คนที่โอนเป็นคนเดียวกันนะ ถูกไหม
ทั้งสี่คนนะคนที่
ไม่
ไม่รู้ไม่รู้ว่าใครเป็นคนโอน
อ๋อแต่ก็รู้ว่ามีเงินเข้ามา
ใช่
อ๋อแล้วก็
อ่าแล้วเขาส่งสลิปให้ไหมล่ะ
ไม่ค่ะพี่
ไม่ค่ะ
อ๋อก็จะรู้ว่าโอนเข้าไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ดู
โอเค ยอดคนโอนเงินมาเท่าไหร่วันนี้มีการเปิดยูทให้ ลูกค้าเล่นหรือให้ password อย่างนี้มีไหม
ไม่มี
เพราะมันจะเป็นข้อที่ต้องอธิบายก่อนมันเป็นคนละข้อหาอย่างของหนูเนี่ยมันเป็นข้อหาเบาก็คือโฆษณาชักชวนโทษมันเมื่อเสร็จกระบวนการ ในการ ดำเนินคดีเสร็จแล้วของกลางทั้งหมดถ้าศาลไม่ริบทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจะคืนให้ทั้งหมด อ่ะโอเค
เอาไว้ก่อนเครื่องหนึ่งเครื่องที่โอเค ครับ ซ้ายเราซ้ายครับ
ครูครับ